ปัญหาที่ทุกคนชอบถามมานะครับทำไมยางเบ้าโช้คของสปริงเนี่ยมันชอบปลิ้นออกมาหนึ่งข้างครับเรามีคำตอบครับ คนที่เปลี่ยนโช้คไปแล้วหรือว่าเปลี่ยนโช้คใหม่ๆไปนะครับชอบถามมาว่ายางเบ้าโช้คตรงนี้มันชอบปลิ้นออกมาหนึ่งข้างครับมันเป็นเพราะอะไรเรามาดูกันครับผมสำหรับสปริงกับยางเบ้าโช้คนะครับสปริงเนี่ยรอบที่เริ่มต้นพันของสปริงมานะครับมันจะเป็นหน้าเรียบๆเขาจะเจียเรียบมาหนึ่งข้างครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้เท่ากันทั้งตัวที่เป็นรอบวงกลมข้างๆเนี่ยครับมันจะค่อยๆเริ่มเอียงลงมาซึ่งมันจะเป็นพิษของสปริงมันจะทำให้ลูกยางเนี่ยปลิ้นออกมาหนึ่งข้างซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับผมทุกคนเห็นไหมว่าเวลาเราวางเบ้าโช้คไปอย่างเงี้ยมันจะมี preload ของสปริงซึ่งมันจะดันลูกยางออกมานะครับจะทำให้ลูกยางตรงนี้มันจะมีช่องว่างตรงนี้ครับเวลาเรากดสปริงไปในตัวโช้คเนี่ยมันจะทำให้ลูกยางปลิ้นออกมาหนึ่งข้างครับผมอันนี้เป็นปัญหาง่ายๆนะครับผมเป็นคำถามง่ายๆที่ผมมาอธิบายให้ลูกค้าฟังหรือทุกคนฟังนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับสำหรับคำถามง่ายๆปัญหาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ลูกค้าฟังทุกคนฟังกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับผมสั้นๆง่ายๆครับสวัสดีครับ